สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน KaeDonut Story นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะขออนุญาตพา เอฟซีทุกทุกท่านนะคะ
ใหม่เมืองเจียงใหม่
มากราบพระขอพรสรงน้ำพระนะคะ
ป๋าป๋าเวนี เอาวัดวัดไอ้นี่ไงวัดคู่บ้านคู่เมือง
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่นะคะ ณ วัดพระสิงห์นะคะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะ
พระสิงห์วร มหาวิหาร วัดนี้ก็
อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หลายร้อยปีดีดัก
นี่นะคะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าวัดแล้วนะคะ
ใช่หลายร้อยปีดีดักวัดนี้
เดี๋ยวเรา
เก่าแก่
พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เข้าไปรับชมบรรยากาศในการสรงน้ำพระและก็ปิดทอง
วัดเก่าแก่ค่ะ
ไหว้พระต่างๆนะคะ เรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ใช่
ผู้หญิงสองคน
ฮะ
คนขับคือมันรถมันติดไง
เออเออ
ระหว่างรอเขาก็ไปส่งน้ำกันไง
โอ้ยตายเลย วิ่งไปส่งน้ำทันควันเลยเหรอ
เออวิ่งไปทันแล้วเขาก็วิ่งมานี่ไงแล้วรถมันติดเมื่อกี้นี่รถมันติด้นานไง
โอ้โห เอาตายแล ว เขาบอกขออะไรก็ได้นะวัดพระสิงห์คุณ อืม อืม อ๋อ อ๋ออืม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  เขาบอกว่าขออะไรก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อทันใจ
เขาไปจอด เขาไปจอดรถตรงไหนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเอา
ฮะ
ขวดไปใส่น้ำมนต์ไหมเอาไปอาบน้ำไหม
อะไร
ขวดน้ำเปล่าใส่น้ำมนต์
อ๋อแล้วแต่เลยอยากได้ก็เอาไปใส่เลย ไม่มีปัญหา
เที่ยวพรรษาของ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารของเฮาก็ขอน้อมเรียนเชิญเจริญพรเลยเนอะ ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน ใครจะเข้าร่วมพิธี สืบโหราชะตา การสืบโหราชะตาก็เป็นการสืบอายุ เพื่อจะสืบอายุเพื่อเพื่อเฮา มีอายุมั่นขวัญยืน
มอมจ่ายให้หน่อย
พระสงฆ์เปิดก็จะได้รจนาเอา
พวงมาลัย
กรรมของพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสาธยายให้ศรัทธาญาติโยมนั้น ได้ อยู่ดีมีสุขบทที่ศรัทธาญาติโยมได้คุ้นเคยได้ฟังอยู่ตลอดเวลาเวลาเข้าร่วมพิธีไหนก็ดีเปิดก็จะเอา เจ็ดตำนานสิบสองตำนานมาสาธยายเพื่อให้ ศรัทธาญาติโยมนั้น กล่อมจิตกล่อมใจมาให้จิตมาให้ใจของเฮานั้นได้ ภาวะพะวงมาให้จิตใจของเฮานั้นได้ มีความอึดอัดตันใจได้ฟังเสียงพระสวดมนต์แล้วก็คลายความ เศร้าโศกเสียใจเพราะฉะนั้นก็ ในช่วงโอกาสกาลเวลานี้เป็นเวลาเหมาะ วัดพระสิงห์ของเรานั้นก็ จัดเพื่อมีการ สืบโหราชะตาอยู่สองวันห้า เออสองวัน วันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกศรัทธาญาติโยมวันที่วันพรุ่งนี้แห่งวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ฝั่งนั้นก็ศรัทธาญาติโยมหรือว่าชาวต่างประเทศก็สามารถเดิน เดินได้เนาะ เปิด ฝั่งทางโน้นเปิดสองด้านแล้วก็อยู่ตรงกลาง ศรัทธาญาติโยมจะปิดทองก็เรียนเชิญเจริญพรเร็วเข้ามาทางข้างพุทธได้เลย ถ้าหันหน้ามาทางพระประธานจะอยู่ทางขวามือ
แค่ครึ่งเดียวดิเออแล้วก็สะบัด นี่เนี่ยจะได้ขึ้นเออไม่ถึงว่ะ <laughs> เออ เออนั่นแหละ
ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน พุทธบริษัททุกท่าน
ให้หมดเลย ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
เมื่อวันที่สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
เมษายนที่ผ่านมา ทางวัดร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ ทางประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้สิ่งนั้นได้ มาประดิษฐานที่ด้านหน้าพระวิหารหลวงแห่งนี้ เป็นระยะเวลาสองสาม
มาด้วยกันค่ะ
อันนี้ให้ฟรีใช่ไหม
วัน เนาะ
หรือว่าทำยังไงคะ
วัน เมื่อวันที่สิบสามสิบสี่วันนี้วันที่สิบห้า
นี่เนี่ยเอาแล้วก็สบาย ที่เขาเอามาแจกให้
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะ
วันพรุ่งนี้ วันที่สิบหก
อ๋อค่ะ
ก็จะได้ตั้งประดิษฐานหลวงพ่อ
อันนี้อันนี้เราเอากลับไปด้วยเหรอหรือว่าถวายพระถวายพระไปเลยค่ะ
พุทธ นี้ไว้ถึงวันพรุ่งนี้
ไม่เอาพี่ไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นต้นไม้เหรอ
แล้วก็ วันพรุ่งนี้
พอเหรอ
เวลาบ่ายอาราธนา หลวงพ่อพระพุทธสิหิงไป วันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ขอบคุณจ้า ทางงานหนูหนูข้างบนเลยค่ะ
ทางวัดก็จะ
ว้าย
จัดพิธีสืบชะตา ฮือแห่งวันหนึ่งแล้วก็หลังจากที่เอาสืบชะตา อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วในประมาณบ่ายสองก็จะมีพิธี
นี่นี่ได้นี้ ได้แล้ว
อาราธนาหลวงพ่อพระพุทธสิหิงไปประดิษฐานที่ในพระวิหารไร่คำเหมือนเดิมก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมเด้อเอาอาราธนาหลวงพ่อครับอยู่ที่วิหารไร่คำ เป็น ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระพุทธสิหิงอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าเรื่องศรัทธาญาติโยมเผื่อว่าช่วงโอกาสกาลเวลานี้หลังจากที่พิธีสรงน้ำหลวงพ่อพระพุทธสิหิงน้ำ พระ อริยสงฆ์ของวัดพระสิงห์ ซึ่งพระอริยสงฆ์ ตลอดจนถึงเถราจารย์ ที่ศรัทธาญาติโยมเคารพนอบนบบูชา ก็ทางวัดได้ ตั้ง อนุสาวรีย์หรือว่าตั้งรูปเหมือนของหลวงพ่อ ไว้ที่ด้าน หล่มไม้ประดู่ หล่มไม้ประดู่ อยู่ที่ไหน ก็อยู่ตรงข้ามกับ พระธาตุเจดีย์ หรือว่า ตั้งหลังเวทีนะตั้งหลังเวทีตั้งหลังเต้นรุ่นจะเป็นที่ หล่มไม้ประดู่ ลานธรรมประดู่จะมีพระเถราจารย์ลูกเหมือนของพระเถราจารย์เข้างาน สืบชะตาหลวงเนื่องในเทศกาลปีใหม่เมืองในวันนี้ ได้ฮับทราบฮับรู้ แล้วก็จะได้ไป สถานที่ผู้ก็ ประชาสัมพันธ์ที่ครับศรัทธาญาติโยมเลิกเอามาเป็นพุทธศาสนิกชนมาสร้างดีไว้ให้ลูกสร้างบุญไว้ให้หลาน สร้างกุศลผลบุญจิตวิญญาณนี้ไว้บำรุงถึงลูกฮักตนฮักตัวเราภายภาคหน้า จุดประสงค์ก็เพื่อความอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืน เอาก็ได้หวังในยังของหวังสิ่งที่เป็นสิริมงคลเป็นมังคละเนี่ยก็ย่อมที่จะทำให้ ความอยู่ดีมีสุขของเราก็บังเกิดขึ้น
แม่แม่ม
มรรควิถีชีวิตที่มันงดงามมรรควิถีชีวิตที่มีความเจริญ เพราะฉะนั้นก็ในช่วงโอกาสบัดนี้เวลานี้ เราก็เรียนเชิญเจริญพร ศรัทธาพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททุกท่านได้มาทำบุญทำกุศลร่วมกับทางวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ในปีนี้ก็ถือว่า คึกคัก กว่าทุกปีเราจะหันได้จากเมื่อวันที่ สิบ มา อาราธนาหลวงพ่อพระพุทธสิงห์ ที่วัดพระสิงห์ของเราแห่งนี้เต็มไปด้วยศรัทธาญาติโยมนำเอาน้ำขมิ้นส้มป่อย มาสละสโลองค์เกศหลวงพ่อพระพุทธสิงห์ของเรา นอกจากนั้นตอนที่เพิ่นแห่จากสะพานนวรัตน์มาด้านหน้าวัดพระสิงห์เนี่ยผ่านประตูท่าแพเข้ามายังวัดพระสิงห์กว่าองค์หลวงพ่อพระพุทธสิงห์ จะมาถึงนี่ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงก็ เต็มไปด้วยศรัทธาญาติโยม
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เนาะ
เนี่ยเขียนชื่อแล้วก็แขวนน่ะ
หลวงพ่อพุทธสีหิงมาตั้งประดิษฐาน ที่ด้าน หน้า วัด
หันหน้ามาหันหน้า
พระสิงห์ของเราเนี่ยหน้าวิหารไรหน้าวิหารหลวงเนี่ย เออมันอัศจรรย์เนาะมืดฟ้ามัวดินพระพิรุณฝนก็โปรยปลาย
วันอังคาร
ลงเบาถึงว่า เมืองเชียงใหม่ของเรานี้เป็นเมืองจุ่มเมืองเย็น วันนั้นก็เย็นแต่แต่ศรัทธาญาติโยมใหญ่ก็ใจมันเป็นคนจุ่มคนเย็นเนาะศรัทธาญาติโยม
สีนี้เหรอคะ
วันนั้นก็หลายท้องที่หลายที่หลายแห่งนิมิตแห่งเครื่องหมายที่ดีที่งามที่ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเอามาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันในกาลเวลานี้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ สองสามวันที่ผ่านมาก็ญาติโยมก็ ทยอยกันเข้ามา ส่งน้ำหลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์ วานี้ก็คนก่อนนัก ถึงแม้ว่าใน รอบคูเมืองจะหนาแน่นไปด้วยผู้คน ออกกันมา
นี่มันสีแดง
เล่นน้ำสาดน้ำบางท่านบางคนก็จะมาส่งน้ำ
รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
จตุสิกิโตอุปาทิตาจัญญาวาจาเอตัมมังคลาโมตัมมังมาตาปิโตโอปัฏฐานังพุทธจัจจสิปัญจเวนายโยจตุสิกิโตอุปาทิ
ประธานตลาดของบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆและนอกจากนั้นก็มี ผู้จัดการครับพร้อมในครอบครัวท่านก็รับเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศล สืบชะตาอายุล้านนามหามงคลในวันนี้เช่นเดียวกันตลอดจนคณะท่านเจ้าภาพที่ท่านอาจารย์พระพระครูวินัยธรชัชวาลชวนปัญโย
นี่ไว้ไหนอ่ะ
ท่านได้อ่านรายนามของทุกทุกท่านไปแล้วในวันนี้ก็มีทั้งหมด หลายท่านด้วยกันจะได้น้อมประเคนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกทุกท่านได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่เราจะได้ประกอบพิธีอันสำคัญในวันนี้ซึ่งทางล้านนาไทยตั้งแต่สมัยโบราณโบราณหรืออารยประเพณีของปีใหม่ไทยเราเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าอารยธรรมประเพณีใหม่นี้นักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านจะได้คิดค้นจะได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวันเวลาขึ้นมาใหม่เราก็ถือคติตามโบราณประเพณีดั้งเดิมเหมือนเดิมนะครับซึ่งขณะนี้พระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์ประธานในพิธีท่านได้เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กล่าวในนามของอาจารย์
สังกัณหันตุปานิทานาโตปันทยันตถาคตาทัสสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิโยทัสสะปรมัตถปารมิโยติวิราชโตวะโจระโตวะมนุสสโตวะ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ปาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
พุทธาพุทธมหากากุศลเทปิสังฆโกนาอาสุติปิเยอามาตังปะทังเอเตปุณาติตาจัมมังคลาโหติสัพพะทาทาวิสติเมพุทธ ธัมมังคลามุตตมัง จะธรรมจาริยจายานังกา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็มาร่วมทำบุญไหว้พระขอพรสรงน้ำพระด้วยกันนะคะ ก็จะขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้าน KaeDonut Story เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ See you again next time แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ